สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ฉันจะถ่วงเวลาเอง ถอยก่อน
จะเยียวยาความเจ็บปวดให้เอง
แต่งเพลงใหม่ก็ได้
ฉันจะไปฟ้องพวกต้น คงหายเบื่อไปอีกสักพัก พลาดจนได้
การเป็นเจ้าหน้าที่สถานีนี่ไม่ง่ายเลย
ไม่มีเวลาแล้ว
หมดแรงแสดงต่อ
หยุด ฉันจะคอยจับตาดูพวกเธอ
ขอโทษ
ยังชมวิวไม่ครบเลย ไม่นะค่าหัวของฉัน
ฉัน ทั้งหมดนี้คือกระบวนการสู่ความสำเร็จ